สำหรับเครื่องย่อยกิ่งไม้ที่มีขนาดตั้งแต่ไซส์ M ขึ้นไปนะคะ M L XL นะคะ จะมีที่ตรึงสายพานให้นะคะ ที่ตรึงสายพาน อันนี้ก็คือการหย่อนสายพาน ก่อนการสตาร์ทเราหย่อนสายพานก่อน พอสตาร์ทติดแล้วเราก็ค่อยตรึงสายพาน ถ้าเราใช้งานไประยะหนึ่งนะคะ สายพานรู้สึกหย่อนนะคะ เราสามารถที่จะคลายน็อตตรงนี้นะคะ2ตัว คลายน็อตตรงนี้ แล้วเราก็ขยับแผ่นเหล็กสีดำขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อาจจะ 2-3 มิลแล้วแต่นะคะ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น เราก็จะสามารถที่จะตรึงสายพานขึ้นได้อีกค่ะ อันนี้คือตำแหน่งของการที่เราหย่อนสายพานอยู่นะคะ ก็จะหย่อนสายพานเมื่อตอนก่อนการสตาร์ทนะคะ เมื่อเราสตาร์ทติดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นตรงนี้เป็นตำแหน่งตรึงสายพานนะคะ ค่อยๆแตะตรึงสายพานนะคะ แตะก่อนแล้วก็เกี่ยวนะคะ การแตะก่อนเนี่ยก็คือเพื่อให้ลูกรอกเนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยมันวิ่งไปใน ทิศทางเดียวกันนะคะ เวลาเจอโหลด ถ้าสมมุติว่าสตาร์ทติดเร่งเครื่องแล้วลูกค้าเกี่ยวเลยโดยที่ยังไม่มีจังหวะ แตะแล้วเกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวเครื่องยนต์อาจจะดับได้ ถ้าเป็นเครื่องยนต์แบรนด์ธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นแบรนด์อเมริกาเนี่ยมันจะ เกี่ยวได้เลยนะคะ มีห่วงจังหวะอึดใจหนึ่งในการแตะแล้วก็เกี่ยวนะคะ ถ้าสายพานหย่อนก็เนี่ยค่ะตั้งได้การตั้งสายพานนะคะ ระยะเนี่ยค่ะเราต้องกดได้ กดแล้วมีความยืดหยุ่นนิดนึงเนี่ยคือสายพานตึง อย่าให้ตึงเปรี้ยมากเกินไปนะคะ ต้องระดับประมาณเนี่ยค่ะกำลังดีนี่คือสายพานตึงละนะคะ ไม่ต้องตั้งเพิ่มแล้วเนี่ยค่ะ